DLC ไหนบ้างที่คุณควรจะซื้อในเกม Rust นะครับจากใจและประสบการณ์คนที่เล่นมา แปดสิบ กว่าปีกับเกมนี้นะฮะมาดู DLC แรกเลยดีกว่าในหน้า General นะครับเข้ามาในหน้าเกมก่อนนะฮะ DLC แรกเป็น DLC ของ skin ประตูนะครับประตูอันนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ มันเป็นประตูขี้กากที่สามารถมองทะลุได้นะฮะจากด้านในมาด้านนอกจากด้านนอกไปด้านใน ฉะนั้นประตูนี้จะเทียบเท่ากับประตูไฮไม่ใช่ในเรื่องสมรรถนะแต่มันเป็นเรื่องของการมองเห็นเหมือนประตูไฮที่มันสามารถมองทะลุได้ก็สามารถซื้อมาใช้กันได้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วไม่มีประโยชน์นะมาดู skin ที่สองครับอ่าไม่ใช่ DLC ที่สองเป็น DLC Coconut นะครับ อันนี้เป็น DLC ของเสื้อผ้านะครับ คุณจะสามารถมีเสื้อผ้าแบบนี้ใส่นะฮะ มีถ้าเป็นตัวผู้หญิงมันก็จะเป็นกระโปรง ถ้าเป็นตัวผู้ชายมันก็จะเป็นไอ้ที่ปิดกระปูนะฮะ อันนี้ ก็ถือว่าเฟี้ยวในระดับหนึ่งช่วยในการพรางตัวค่อนข้างดี ถ้าเราตัวเรามันเป็นสีขาวเนี่ย เราใส่ เสื้อผ้าสีเนี้ยมันจะช่วยในการพรางตัวได้ในระดับหนึ่งในกรณีที่เราอยู่ในพุ่มหญ้านะครับ ฉะนั้นอันนี้มีประโยชน์ในการ พี วี พี กรณีที่เราเกิดใหม่แล้ววิ่งมานะที่สามโซฟาไม่มีประโยชน์ขอบคุณนะอันที่สี่ Nomad นะครับ มันจะทำให้ เรามีชุดรันไซส์ที่เป็นชุด Nomad เราสามารถเปลี่ยนชุดรันไซส์ให้มันเหมาะกับภูมิภาคได้นะครับเขาเรียกว่า hazmat suit นะครับของอ่าโซนทะเลทรายถือว่าดีอันนี้พรางตัวได้ดีนะครับมันมันก็เหมาะกับภูมิภาคที่เราใช้ แล้วก็ skin ไฟนะครับมันไม่ใช่ skin สี่ DLC ไฟสำหรับสายทำบ้าน อันนี้ควรมี DLC ไฟ ไอ้พวกในทีมแม่งให้ผม craft ให้ตลอดเนี่ยผมซื้อไว้แต่ผมไม่เคยได้ใช้ แต่ผมก็ craft ให้มันตลอดนะฮะอันนี้มีประโยชน์นะครับตอนกลางคืนบ้านมืดก็ทำให้สว่างได้ แล้วก็ต่อไป DLC พลุนะครับไม่มีประโยชน์อะไรไว้ปั่นประสาทอย่างเดียวขอบคุณ แล้วก็ Arctic Pack นะฮะ Arctic Pack คุณจะได้รถนะฮะได้อ่า skin เอ เค ได้น้ำแข็ง แล้วก็ได้อ่าชุดอันไซส์ที่มันเป็นชุด Arctic นะครับก็อันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งถือว่าใช้ได้จริงนะครับต่อไป Graphic Pack Graphic Pack ก็เป็นอ่าไอตัวสเปรย์นะครับประโยชน์ก็ไม่ค่อยมีขอบคุณ ต่อไปอ่า Lumberjack นะครับ Lumberjack นี่เป็นมันก็จะมี hazmat skin ให้เป็นชุดในภาพเลยแต่ผมไม่เคยใช้นะอันนี้ แล้วก็จะได้พวก skin ขวานค้อนค้อนหินค้อนเหล็กในภาพเหมือนกันแต่อันนี้ผมไม่เคยใช้ขออภัยผมไม่มีให้รายละเอียดไม่ได้แต่อย่างที่รู้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ skin อย่างเดียวนะครับต่อไป Ice King Pack ครับผม ผมเห็นมัน craft มาตั้งในบ้านเป็นเก้าอี้ตั้งประดับบารมีเฉย แม่งไม่มีประโยชน์ขอบคุณ ต่อไปอันนี้เป็น skin ใหม่ผมยังไม่ได้ซื้อเหมือนกัน มันจะทำให้อ่าบ้านของเรานะครับจาก skin ปูนเปลี่ยนเป็น skin แบบในภาพได้อันนี้ยังไม่ได้ซื้อเหมือนกันแต่ก็เฟี้ยวดีดูแปลกตาดีถามมีประโยชน์ไหมก็ ขอบคุณมาก